สวัสดีจ้าพ่อใหญ่จอดรถแล้วแม่น้อยสิไปก่อนเด้อ เจาะเลือดตรวจอีกครั้งเพราะว่าพบว่าเลือดมันปกผิดปกตินะคะ มาเจาะอีกรอบนี่เมื่อนี้วันพุธ วันที่สิบหกเมษายนเนาะ ห้าโมงสิบห้านาทีมาเจาะเลือด ถ้าตรวจพบเลือดผิดปกติก็จะได้ส่องกล้องนะคะที่นี่ ลำไส้กับกระเพาะนะ ยังไม่รู้ว่ามันหน่อยแพ้อีหยังนะคะตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุแต่รู้ว่าเลือดผิดปกติ เห็นหน้าร้านขายยาแล้วเห็นเมีย โอ้ย เจ็บจนแหกปาก ใส่แขนเสือมาให้ได้ปวดเข้าไปได้เส้นเลย ตั้งแต่เจาะเลือดมานี่มีรอบมีเจ็บแห้งจนแหกปากค่ะ จนพยาบาลจนตกใจแล้ว เป็นหยังวะสันมันเจ็บ มื้อนี้เอาเข็มใหญ่เลยนะเข็มใหญ่เลยอ่ะ สุดเทือมันสิเป็นเข็มน้อยๆแล้วก็อ่อนโตเป็นน้ำเส้นเลือดบ่ล่ะมื้อนี้ล่อเข็มซะแบบ เข็มใหญ่แล้วก็เข็ม เข็มเล็กกันแหม่มันเข็มอ่อนๆไปคือจังกันในหล่อนเด้ แล้วก็ดึงเลือดเฮาว่าเจ็บปานใดได้มือนึงดึงเลือดมือนึงแง่เข็มเข้าไปลึกๆแหม่เข็มยาวๆเข้าไปจนสิจำ ห้อยเขาก็ฮ้องเออแล้วหลงภาษาลาวเลย <laughs> มันเจ็บเนาะ เจ็บมากก็ฮ้องเออพูดแล้วบัดนี้ เธอเป็นอะไรวะสันโอ้ยฉันเจ็บวะสันดอกมันลงเข้าไปเลิกโคตรพ่อใหญ่พ่อใหญ่ของน้ำอยู่จะแล่นออกมาเบิ่งเมียเป็นหยังวะสันมันเจ็บแห้งรอบนี้บ่เคยฮ้องแม่น้อยบ่เคยแหกปากเลยเด้ เออ เฮ้ยสุซานนะ ลูกสาวคนใหญ่มาก Jag har blodprov. Blodprov. ลูกสาวคนใหญ่จอดรถอยู่นำกันอยู่ข้างหลัง ช่างเด็กก็ฮัดแต่งมถ่ายคลิป ฮ้องใส่กันมาหยังวะซั่นโอ้ยมันนั่นแหละจอเลือดก็เจ็บแห้งตายก็ฮ้องว่าซั่น ข่อยลางเทื่อข่อยก็เจาะผิดแล้ววะ ลางเทื่อข่อยเจาะมันก็เจ็บคือกันแหละเราก็เป็นพยาบาลเนาะ นี่กำลังเอานั่นไปเจ็บ เจ็บหลัง มาจากหมองเฮ็ดงานเจ็บหลังมาหาหมอก่อนว่าซั่น ขึ้นมาก็หิวน้ำว่าซั่น มันใจสิขาด โอ้ยเจ็บแห้งเลย เข็มสลิงใหญ่บักเลอเฮ้อแล้วก็เข็มก็ใหญ่ มันเจ็บมันปวด ปวดก็ได้แบกของคือเก่าล่ะ ของจะไปแย่งกันซื้อ เทศกาลกินไทยมืออื่นมือเฮ้ยเนาะ พอมีแห้งก็ จังเสียวขึ้น ลืมไปว่าเลี่ยงเบียร์ไปหัน ปีนี้เทศกาลกินไข่หามือ ตายตายตาย หน้าบานวิ่งไปยังไปนอกนี่ มันฝรั่ง กุ้ง มะเขือเทศต้องแช่ตู้เย็นมันห้อนมาไว้ ลองฟัง ช่องใส่ช่องฟรี อุ้ย ว่าสิไปเอายายากันยังมาบ่ทันได้ฮอดอยู่ ยาไม่ก็ได้ ได้สตรอเบอรี่มากินรับฮ้อน อาหารเดิมๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย เทศกาลใดก็ได้ เหมือนเดิมแบบเดิม เพิ่มเติมคือปีนี้ตั้งห้าวันน่าเบื่อเลยแหละ มีไอศครีมกินกับ กาแฟ ก็สิแบ่งไปใส่ตู้คอย ว่ามันคือหลายแท้ เดี๋ยวนะรู้สึกจะไม่หมดนะนี่ ใส่ช่องไว้ก่อนคน เนื้อผสม หมู ว่าหมดอยู่ เนื้อสิว่าหมด ฮอทดอก แย่งกันซื้อเลย ส่วนเซียนส่วนเซียนนี่ มื้อนี้ยังบ่เท่าไหร่มื้ออื่นวันพฤหัส แห้งสิคัก คน แต่เวินๆร้านขายเหล้า เขี้ยวเงาออกไปพูน อ่ะสิเก็บไปใส่หน่อยสิบอก ไอศครีมแสงสีมันเกะกะ แห้งบ่ ไอศครีมคือสิ่งสำคัญ แก้ฮ้อน บักอีหยังนอนมาดำๆลืมซื้อละ ราสเบอร์รี่หรือสวัสเบอร์รี่วะ แซ่บแซ่บ สิบห้า สิบห้าโครน อย่าเฝ้าคุยกันเฮาสองคน ต่างคนต่างหอบ หอบหน้าหอบหลัง ลางคนน่ะเฒ่าก็ไม่น้อยเหยียดถือหอบใบคันเท้าโย่รถโย่เนาะ มาซื้อของนะ ซื้อของไปกินเทศกาลแบบ ผู้เฒ่าสองคนผัวเมียกันยังไข่เลยอันผู้เฒ่าสองอันผู้เฒ่าแล้ววันนี้อยู่ผู้เดียวหันพี่น้อง ยามเทศกาลก็อยากกินคือหมู่เนาะ ก็อยากเฮ็ดกิจกรรมแบบหมู่แต่อีโตน ปอกแล้วใส่ตู้เย็นไว้พ่อใหญ่ส่งกาแฟเสร็จจังเอาออกมา สองอัน สองกล่องสี่เออเออแม่น สองกล่องสี่สิบเก้าคนถือแล้ว มองนี้มันแข็งไว้นะเฮายำนะแกะออก มันก็เย็นอยู่ออกจากตู้เย็นเขาแต่ว่าซัวสิขับรถมาหอดเนาะ เทศกาลหยุดยาวห้าวันเมืองไทยค่ะ อัน เมืองไทยเมื่อสงกรานต์พอดีทางนี้ฉลองกินไข่ปีนี้ ลางคนก็พากันไปเมืองไทยฉลองสงกรานต์แล้วก็ฉลองกินไข่อยู่เมืองไทย กับพี่น้องเนาะ เออแม่น้อยลืมซื้อไอศครีมมาใส่ ซื้อแต่ไอศครีมแทง ย่างหมดหลายๆได้พยาถามว่านึกหยังออกบ่ จากก็คือว่ามันพอแล้ว ย่างถ่าเวลาหาเขาส่งหมายเลขกันตู้ไปรษณีย์มาให้ สิได้ ไปกดเอาอันยา สั่งยาจากร้านขายยา เพราะว่าเมื่อนั้นคุยกับหมอเสร็จแล้วบ่ล่ะมื้อวันจันทร์หมอก็ส่งใบสั่งมาให้ก็เลย ความขี้คร้านไปเอาร้านขายยาเพิ่นว่า ก็เลยสั่งไปรษณีย์บัดนี้ สั่งรอบนี้เสือกบ่มาพร้อมหนังสือพิมพ์บัดนี้ มันเสือกไปพุ่นพี่น้องมันเสือกไปห้างพุ่น ก็ได้เอา ปกติก็ไปซื้อข้าวสิไปซื้อประมาณบ่ายสอง บาทนี้มื้อนี้หั่นนะ ไปเจาะเลือดเนาะ ไปเจาะเลือดก็เลยได้ล่วงไปซื้อข้าวเลยนะ คันไปบ่ายสองก็สิพอดีหมายเลขก็สิมาพอดีช่วงบ่ายสองนั่นนะแต่บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวอื่นจะเอาจักรยานออกไปก็ได้ จักรยานจะได้อุ่นเครื่องในปีนี้ยังบ่ได้อุ่นมาเลย เสียบแบตไปแล้ว แต่ว่าฮ้อนตับสิแลบอีหลีพี่น้อง เห็นผู้เฒ่าซื้อ ซื้อของมาแล้วเนาะ ซื้อของกินมาแล้วแล้วก็หิ้วรถเข็นมาเนี่ยก็เอามาเก็บใส่รถเข็นแล้วบัดนี้จ่ายเงินเสร็จแล้วก็ย่างออกมาแล้วก็ยู่ออกมาแล้วมานั่งในทางออกกันห้างน่ะ นั่งแล้วก็แนมผู้นั้นผู้นี้ผู้มีคู่มานำเนาะผู้มาผู้เดียวจังซี่ ถามว่ามันเสียวแวบในความรู้สึกเจ้าของบ่เสียวแวบเด้พี่น้อง มันแปลบในความรู้สึกเจ้าของว่าโอ้ยกูต่อไปกูก็สิคือเจ้านี่แหละก็เลยคิดว่าเนาะข่อยก็คือเจ้านี่แหละยายต่อไป คันข่อยบ่มีพ่อใหญ่ข่อยก็สิโซโล่คือเจ้านี่เนาะ ใส่ใส่ชีวิตคนเดียวกะ ก็ดีอย่างนึง บ่หลายเรื่องแต่ทำถามว่าความเหงาน่ะแต่มันก็มีความเหงาอยู่แต่ภายในความเหงามันก็สิมีความสุขความสะดวกสบายในหลายๆอย่าง แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ เฮาสิไปโหยหาจากผู้ใดคันเฮาบ่สร้างด้วยตัวเองเนาะ เฮาก็ต้องยืนให้ได้ด้วยตัว ตัวของเฮาแม่นบ่ล่ะคันเฮาเอาแต่ลมหายใจหมู่เฮาก็ท่าแต่หมู่จั่งซี้คันมื้อนึงเฮาบ่มีหมู่เด้คันเฮาเฒ่าแล้วเฮายังบ่มีหมู่เฮาสิอยู่จั่งใดดังนั้นเฮาต้องฝึกใจเฮามันแข็ง มันก็มีบ้างในบางครั้งที่มีความรู้สึกว่าเดียวดาย เมื่อยท้อจั่งซี้ มันก็มีความรู้สึกแบบแป๊บๆมันเสียวแวบอยู่ในหัวใจได้สถานนี่บ่เขาว่าคำว่าสถานในเอิกคำว่าสถานในเอิกมันเป็นแบบนี้บ่ นั่งคิดไปคิดมาก็เสียวแป๊บ เสียวแป๊บอยู่ในใจแล้วก็แบบ บอกความรู้สึกบ่ถูกเนาะเป็นอึดอัดเป็นแบบ คือจั่งเราสิจมน้ำนี่แหมพี่น้อง ข้อยเห็นอันแม่ใหญ่นั่นแล้วข้อยก็เลยมาคิดใส่สภาพข้อยกูก็เฒ่าแล้ว ห้าสิบหลายเติบแล้วบัดนี้ กูก็สิเฒ่าไปอีกคันกูบ่มีพ่อใหญ่บ่มีผู้ให้กูจมบัดกูแฮ่งสิเหงาบัดนี้กูก็สิคือเลานี่ล่ะเนาะว่ายามไปซื้อกับข้าวไปซื้อแล้วแล้วก็สิมานั่งโซโวเซาเมื่อยแม่นบ่ล่ะ มีแรงก็ยู้รถเข็นต่อ อืม เออแซ่บอยู่ มันบอกอันนี้แซ่บ เอิ้นอิหยังวะ มันจะเขียนไว้ในภาษาสวีเดนอยู่เดะข้อยหาลืม อันนี้มาจากเนเธอร์แลนด์ เสียไว้ห้อยเกลือกินมื้อแลง ใส่ตู้เย็นไว้ อันนี้เสี่ยวเขาช่องฟิต แต่ว่า จะแก่จะเหงาจะเดียวดาย เราก็ต้องหัดใช้ชีวิตของเราให้ได้นะเราจะชีวิตเราไปผูกไว้กับใครไม่ได้ ถึงแม้เราไม่มีลูกหรือเรามีลูกมันก็ อันใดใดๆก็บ่ถูกใจเฮาดอก ดีที่สุด เฮาต้องเฮ็ดด้วยตัวเฮาเอง ยืนให้ได้ด้วยขาของเราเองนะดีที่สุดพี่น้อง ความเหงาน่ะมันเหงากันทุกคนแหละ แต่สิ่งที่ดีที่สุดหนึ่งกำลังใจบ่ต้องไปขอนำผู้อื่นบ่ต้องไปร้องขอ ขอจากตัวเองนี่แหละขอให้ตัวเองมีพลัง เปลี่ยนเกิบไปได้เกิบดำนั่นมันผ้าข่อยปากแตกหลายเทื่อเลยพี่น้อง พื้นมันหมดข่อยย่างในเฮือนข่อยก็สะดุดปากข่อยสิแตกอยู่ กำลังใจน่ะไม่ต้องขอกับใคร สร้างเอาที่เรานี่แหละ ความเจ็บปวดอะไรอย่างเดี๋ยวมันจะล่อหลอมให้เฮาเข้มแข็งเอง ถึงเขาบอกเข้มแข็งมันก็ต้องเข้มแข็งถึงเขาสิสู้หรือสู้บ่ได้มันก็ต้องสู้พี่น้องเชื่อข่อยบ่ มันจะเป็นไปโดย อัตโนมัติ หมอบ้านนั่นนี่นี่ อันเจาะนี่หน่อยก็ติดประสันคือจังแผลบักเวอะบักบะ แต่มันปวดอะปวดลีเข็มมันใหญ่เข็มมันเป็นเข็มเหล็กเนาะมันบ่เป็นเข็มสปริงคือตะกี้เนาะ คือทุกรอบมันตะกี้ดอกรอบที่แล้วมันเป็นเข็มนิดหน่อยแล้วก็แล่นไปน้ำเลือดสายเส้นเลือดเฮาบ่ล่ะอันนี้มันเป็นเข็มเล็มน้อยแล้วมันก็เข็มบักไงนั่นคือเข็มสมัยเก่านี่ อันนี้แซ่บเขาให้ซิมอยู่มื้อนี้ เขามีกล่องให้ซิม ราสเบอร์รี่หรือสตรอเบอรี่นี่แหละลืมซื้อมันอ่ะ อืม อืม บ่ค่อยเกลือก็แซ่บ รอผลมาเนี่ย รอว่า ตรวจเลือดแล้วผลจะออกมาผิดปกติอีกบ่ คันผลออกมาผิดปกติบัดนี้ มาแจ้งรายงานข่อยก่อนข่อยไปเมืองไทยอีก มาจองคิวข่อยอีกบัดนี้ กูสิได้ไปบ่เนาะบัดนี้กูสิบ่ได้ไปนาหิมะบ่เนาะบัดนี้ อุตส่าห์บอกกับกรมแรงงานได้แม่สิได้ไปเลื่อนกรมแรงงานได้ พอบอกกรมแรงงานว่าเดินทางต้นเดือนบ่เนาะ บัดนี้ต้นเดือนต้องเฮ็ดตาก่อน อันในเฮ็ดตานะเขาให้เตรียม เตรียมแว่นกันแดดไปพร้อมนะคะหลังจากอัน เฮ็ดเสร็จนะต้องใส่แว่นกันแดดออกมา เฮ็ดเสร็จก็ต้องพักตาอยู่ในหมู่หันเป็นชั่วโมงเขาเขียนไว้ในใบนะ แล้วก็ใส่แว่นกันแดดกลับ พ่อใหญ่ว่า สุว่าเจ้าจองกลางเดือนบัดนี้ เจ้าไปเฮ็ดตาวันที่สองนะบัดนี้ภายในวันที่สองฮอดกลางเดือนก่อนเจ้าสิเดินทาง สุว่ามันเกิดหยังขึ้นที่จังใดอ้าวข้อยก็ซื้อแบบเปลี่ยนตั๋วได้เนาะบ่ได้เสียเงินเนาะ แต่ก่อนข่อยบ่ฮู้เนาะ ว่ามันไปกดหม่องใดหม่องเปลี่ยนแบบว่าอันซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วแบบเปลี่ยนตั๋วได้อยู่ซั่นแต่ก็ทันได้ซื้อดอก กะว่า ผ่าตาออกมาก่อนเบิ่งตาเจ้าของก่อนเขาผ่าหรือเขาเลเซอร์วะ ข่อยยังบ่ได้เข้าใจดีปานใดแล้วข่อยสิไปอ่านใหม่อยู่แต่ว่าฮู้แต่ว่าเฮ็ดวันที่สองไปฮอดเขาสิใส่ใส่ยาไว้ก่อนสามสิบนาทีหรือชั่วโมงหนึ่งอยู่น่ะที่เขาเขียนไว้อันเอกสารเฮานั่นอ่านนำก็บ่ทันมีแต่สิเก็บ เออ อันให้เฮาอ่านซะก่อนก็บ่ได้เก็บ เก็บ เก็บดีดี ผมยาวแล้วเหน็บหูเลยแล้ว ผมไม่น้อยนะก็สิตัดสั้นบ่แม่นหยังนี่หงอกมันยาวเสมอกันแล้วเห็นบ่แล้วผมน่ะ มันนั่นผมหงอก มันเฮ็ดสีเฮ็ดหยังแล้วผมมันวิตามินบ่พอนะก็เลยตัดสั้นบัดนี้ผมใหม่มันเกิดขึ้น ผมมันดีบัดนี้ผมมันดีมากเลยล่ะเอาไปว่ากันแม่น้อยก็สิเซามีแฮงแล้วสิขูดลอตเตอรี่สิถืกนำเขาบ่พี่น้อง